สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า ทู โฟร์ ซิก ไฟว์ Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิป Random นะคะ ปกติมาเจอหน้าบ้างไม่เจอหน้าบ้างก็คือเห็นแต่มือกับไพ่ สลับกันไปสลับกันมานะคะ เพื่อที่ตัวกิ่งฟ้าและตัวคุณจะได้ไม่เบื่อกันนะคะ เห็นหน้าบ้างไม่เห็นหน้าบ้างนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ ไม่ว่าคุณเป็นใครมาจากไหน คลิกมาดูคลิปนี้ไม่มีเหตุบังเอิญแน่นอนนะคะ ฉะนั้นก็มารับพลังงานดีๆ หรือว่าคำทำนายที่เป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางอยู่ดีนะคะ เพราะทำนายโดยภาพรวมเป็น general reading นะคะ ในหัวข้อที่ชื่อว่าคุณกำลังจะหลุดพ้นจากสิ่งใด มันเป็นแนวว่าหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดีหรือสิ่งอะไรที่มันชั่วร้ายหรือพลังงานด้านลบ หรือว่าเหตุการณ์อะไรที่มันไม่ดี คุณกำลังจะหลุดพ้นออกไป แต่สิ่งสิ่งนั้นเนี่ย ที่คุณจะหลุดพ้นคืออะไร แล้วก็คุณจะไปเจอสิ่งไหนที่มันดีขึ้นกว่าเดิมในแบบไหนละกันนะคะ โอเค เรามารับคำทำนายกันเลยดีกว่านะคะ อู้ไพ่ใบแรกขึ้นมา Guidance ขึ้นมาเลิศมากนะคะ Guidance Energetic Movement Generosity Determination พระองคุลีมาเถระนะคะ พระอุปตคุป พระวายุ พระหนุมาน เห็นไหม คือพระหนุมานเผากรุงลงกา คือแบบทุกอย่างจะราบคาบอะไรที่มันไม่ดีจะราบคาบไปหมดเลยนะคะ อ่า พระอุปตคุปก็คือเป็นพระที่แบบเหมือนเหมือนเหมือนพลิกฟื้นอะดวงที่มันแบบอาจจะไม่ดีกลายเป็นดีเหมือนพลิกฟื้นดวงชะตา อืม ประมาณนั้นเลยนะคะ คือพลังงานขึ้นดีมาตั้งแต่ต้นเลย โอ้ Page of Wands Six of Swords หกดาบ การหลุดพ้น การผ่านพ้นนะคะ เนี่ยนะคะ จากสิ่งที่มันแบบอะไรที่มันไม่ดีภายในใจ ภายในจิตใจ หรือว่าสิ่งรอบข้างที่มันไม่ดี Nine of Swords ขึ้นมานะคะ Page of Swords Queen of Swords Ace of Cups Eight of Cups การหลุดพ้นการเดินออกนะคะ Seven of Swords Four of Wands คือความสำเร็จคือตอนจบท้ายให้เลยนะคะ คือพลังงานเนี่ย อันดับแรกสิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นเนี่ย คือการแบบเห็นไหม คุณเห็นพระพิฆเนศวิ่งเต้นไหม สิ่งที่มันไม่ดีเหมือนแบบกำลังหลุดออกไป หรือคุณกำลังเดินหน้าต่อไปสู่เส้นทางที่สดใส บางคนเนี่ย ถ้าสมมติที่ผ่านมา หรือว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเผชิญอยู่กับสิ่งที่เหมือนรู้สึกว่ามันไม่เป็นอย่างใจความทุกข์มนุษย์เรามันมีความทุกข์ทุกรูปแบบอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัวความรัก เจอไอ้นู่นไอ้นี่มา หรือว่าเจอความทุกข์ในรูปแบบต่างๆ กิ่งฟ้าก็อยากจะเป็นกำลังใจว่ามันเป็นเรื่องปกติทุกๆคนเจอได้ แต่อันไหนที่มันสามารถเลี่ยงได้ อันไหนที่มันสามารถที่จะ เอ่อออกจากตรงจุดนั้นได้ให้เดินออกมา แต่ถ้าเราบอกว่าเราต้องอยู่กับสิ่งนั้นต่อ สิ่งที่ทำได้คือหนึ่ง มันอาจจะต้องเข้าใจสัจธรรมว่าทุกอย่างมันมันสามารถเกิดขึ้นได้ มันเหมือนไปเป็นบททดสอบเป็นบทเรียนให้กับเรานะคะ ถ้าสิ่งไหนที่รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องอดทนน่ะ แบบเราสามารถเดินออกมาได้ เรามี choice เรามีเรามีอะไรที่มันอยู่ภายภาคหน้าที่มันดีขึ้นกว่าเดิม ก็ให้ออกไปจากตรงจุดนั้นก็ได้ เพราะว่าจริงๆพลังงานมันขึ้นการเดินออกจากสิ่งที่มันไม่ใช่ สิ่งที่มันไม่ดี บางคนอาจจะออกจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่ หรือว่าอาจจะออกจากสิ่งอะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับเราแล้วตอนนี้ หรือว่าอาจจะเป็นการออกจากจากงานเดิมๆก็ได้ไปทำงานใหม่ก็ได้ หรือว่าอาจจะแปลว่าตัวเราเองอาจจะมีการพัฒนาการปรับเปลี่ยน การขยายธุรกิจการขยายกิจการ หรือว่าอาจจะแปลว่าสมมติบางคนบอกว่าอยากย้ายงานไปทำงานที่ใหม่ก็เป็นได้เหมือนกัน เพราะว่าจริงๆมันพลังงานมันขึ้นการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย หรือบางคนบอกว่าต้องอยู่ที่เดิม แต่อาจจะเป็นว่าเป็นการทำงานร่วมกับคนใหม่ๆ หรืองานโปรเจกต์ใหม่ หรือว่ามันอาจจะแปลว่าฝ่ายบริหารการจัดการอะไรบางอย่างอาจจะมีการเปลี่ยนชุดเปลี่ยนคนใหม่ บางคนอาจจะเปลี่ยนเจ้านายเปลี่ยนลูกน้องเป็นได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่การเปลี่ยนแปลงหรือว่าสิ่งที่มันไม่ดีอะไรเนี่ยมันกำลังจะหลุดพ้นจากตัวคุณนะคะ จากพลังงานที่เห็นคือมันหลุดพ้นแน่นอน นะคะ แล้วก็อะไรที่มันอยู่ภายในใจของเราคือหนึ่งกิ่งฟ้าอยากให้คุณนั่งสมาธิ ถ้าคุณนั่งสมาธิไม่ได้หากิจกรรมทำให้เกิดสมาธิให้ได้ เพราะว่าพลังงานมันขึ้นภายในจิตใจของเราบางที อารมณ์ของเรามันเหมือนมูดสวิงอ่ะ มันสวิงไปสวิงมา มันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย สิ่งเหล่านี้มันจะลดเสน่ห์ในตัวเราเองลง ไม่มีใครแก้ไขคุณได้นอกจากตัวคุณเองนะคะ ในเรื่องอารมณ์เรื่องความคิด กิ่งฟ้าถึงอยากอยากให้คุณแบบอยู่กับคนที่มีพลังงานดีๆ เสพสื่อที่เป็นพลังงานดีๆ หรือว่าทำอะไรหรืออยู่กับคนที่มันเป็นพลังงานดีๆ ถ้าเป็นไปได้นะคะ แล้วก็ ถ้าสมมติรู้สึกว่าต้องการกำลังใจอะไรก็ไปปรึกษาผู้อื่น หรือถ้าบางคนบอกว่ามัน มันรู้สึกว่ามันปียอนมันเยอะเกินไป การปรึกษาจิตแพทย์หรือปรึกษาหมอเป็นเรื่องปกติมากๆ ให้สงสัยและเอะใจตัวเองเอาไว้ก่อน ไม่ผิดอะไรนะคะ เพราะว่ากิ่งฟ้ามองเป็นเรื่องปกติค่ะ การปรึกษา psychologist การปรึกษาจิตแพทย์ มันอาจจะสามารถช่วยคุณได้อีกทางหนึ่งนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ เราต้องใช้หลักธรรมะหรือธรรมชาติ แล้วก็หลักวิทยาศาสตร์ หลักความเป็นจริงการหาหมอการพบแพทย์ประกอบกันไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่ง จะบอกว่าเฮ้ยป่วยแล้วเราต้องไปเข้าวัดอย่างเดียว ไม่ใช่ มันไม่ช่วย ต้องสองอย่างประกอบกัน แก้ที่ตัวเราเองครึ่งหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งคืออาจจะเป็นการทางการแพทย์ช่วยเหลือกัน ถ้าใครเป็นนะ กิ่งฟ้าขอเป็นกำลังใจ กิ่งฟ้าเชื่อว่าทุกคนจะดีขึ้นแน่นอน แต่ถ้าบางคนบอกว่าอ๋อยังไม่ถึงขั้นนั้น เราต้องรีบแก้ไขตัวเองให้ทันนะคะ เพราะว่าในเรื่องอารมณ์ช่วงนี้ คุณเองต้องระมัดระวังกิ่งฟ้าเป็นห่วงแค่เรื่องอารมณ์เรื่องความคิดของคุณนะคะ เป็นหลักมากกว่า เพราะว่าบางทีคุณมีความกดดันมีความเครียด หรือว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันเหมือนแบบเหมือนสองตัวไฟอยู่ในตัวยังคุณอาจจะเคยเห็นในการ์ตูนแบบมีมี angel กับ the devil ขึ้นมา คือตัวดีตัวร้ายมีมารกับมีนางฟ้าขึ้นมาข้างๆ เหมือนเราเองแบบเอ๊ะการตัดสินใจเรากำลังเกิดขึ้นอยู่ในใจ มันกำลังไฟในจิตใจ ไฟในหัวของเราอยู่นะคะ แต่กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณจะเลือกไปในทางที่ดีแน่นอนนะคะ ฉะนั้นคุณต้องเอาชนะไอตัวมารผจญตรงนี้ให้ได้นะคะ แล้วก็ไพ่ขึ้นพระอุตคุปนะคะ พระองคุลิมาเถระเนี่ย องคุลิมานั่นแหละ ก็คือเหมือนคุณจะเข้าใจสัจธรรม เข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าใครที่แบบเคยทำผิดมาก่อน เหมือนคุณจะกลับตัวกลับใจ หรือว่าเฮ้ยคิดได้ หรือว่าเราจะไม่กลับไปทำสิ่งนั้น หรือเอาตรงนั้นมาเป็นบทเรียนให้กับตัวเราเองก็เป็นได้ ทำให้เราโตไปอีกขั้นหนึ่งนะ แล้วก็เนี่ยพระอุตคุปขึ้นมาคือการฟาดเคราะห์ คือสิ่งที่มันชั่วร้าย สิ่งที่มันไม่ดี และด้านหลังเป็นพระอาทิตย์ คือความสดใส ความรุ่งโรจน์ ความรุ่งเรืองนะคะ ทิ้งเอาไว้อะไรที่มันไม่ดีให้มันละทิ้งเอาไว้นะคะ พระวายุนะคะ คือสายลมที่พัดผ่าน ถ้าสังเกตเนี่ยจะมีเป็นเหมือนเขาเรียกว่า treadmill เนาะ ภาษาไทยคือเอ่อเขาเรียกว่า เหมือนคล้ายๆกังหัน เออ กังหันแหละ treadmill คือกังหัน เออ นะคะ ที่มันอยู่ด้านหลัง นะคะ มันเหมือนกำลังจะแบบบกสะบัดอะไรที่มันไม่ดีออกไปนะคะ เหมือนกังหันของที่เขานิยมกันของฮ่องกงอะไรเงี้ย มันเหมือนแบบบกสะบัดอะไรที่มันไม่ดีออกไป ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา พลังงานดีๆเข้ามานะคะ แล้วเนี่ยธงชัยถือแบบพระวายุถึงแบบธงแบบชัยของใครชัยชนะค่ะ เหมือนกับว่าคุณเองจะได้รับความสำเร็จรับชัยชนะ หรือว่าคุณเองอาจจะหลุดพ้นจากสิ่งที่มันชั่วร้ายหรือศัตรูหมู่มาร หรือคนที่คิดไม่ดี หรือว่ามีโอกาสได้รับชัยชนะเมื่อเราแข่งขันกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่แข่งกับตัวเองดีที่สุดเนาะ แล้วก็พระหนุมานที่กิ่งฟ้าบอกแต่ต้นคือเหมือนเผากรุงลงกาคืออ่ามารับอาสาอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ บางทีเราอาจจะเป็นหนุมานที่เราต้องไปช่วยเหลือคนอื่นในการแก้ไขปัญหา แต่ในเวลาเดียวกัน ถ้าเรามีปัญหาทุกข์ร้อนอะไรก็อาจจะมีคนมาช่วยเหลือเราในเวลาเดียวกัน บางคนอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะเจอความรักที่ดี หรือเจอคู่รักที่ดีก็ได้ หรือเจอเพื่อนคู่คิดกัลยาณมิตร หรือใครดีๆก็ก็เป็นได้สูงมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็พลังงานนะคะก็ขึ้นว่าโอกาสใหม่ๆกำลังจะเข้ามาหาตัวคุณนะคะ แล้วก็คุณเองอาจจะแปลว่ามีได้รับความสำเร็จ หรือบางคนอาจจะมีการแต่งงานมั่นหมาย บางคนอาจจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้น หรือว่าคุณอาจจะไปอยู่ในเหตุการณ์ที่มันเป็นเหตุการณ์ความสุขก็เป็นได้ในช่วงนี้ คือการแบ่งปันการช่วยเหลือการสนับสนุนนะคะ คุณอาจจะช่วยเหลือเขาอาจจะมีคนมาช่วยเหลือเรา มันเป็นเหมือนการเกื้อกูลการเกื้อหนุนกันในดวงชะตาในช่วงนี้ค่อนข้างดี แต่หนึ่งอย่างที่ขอเตือนเรามาระวังคนที่อายุน้อยกว่า หรืออายุงานน้อยกว่าเรา หรือหรือบริวารของเรา ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดการทะเลาะกันมีปัญหากันการไม่เข้าอกเข้าใจกันมีอะไรให้เคลียร์ให้จบภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเอ่อยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าเป็นไปได้นะคะจะได้ไม่มีปัญหาตามมานะคะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยคุณน่าจะต้องทำหลากหลายอย่างเป็นเหมือน multitasking ทำอะไรเยอะสิ่งหรืออาจจะแปลว่าช่วงนี้โดดเด่นในเรื่องการเรียนรู้การเข้าใจหรือการเรียนการศึกษาของคุณจะค่อนข้างเด่นถ้าใครยิ่งปฏิบัติดีกระทำในสิ่งที่ดีไพ่พระพิฆเนศขึ้นมาชัดเจนอยู่แล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีๆคอยหนุนนำคอยคุ้มครองทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมดค่ะไม่มีใครวิเศษกว่าใครแต่ถ้าใครปฏิบัติดีนางฟ้าเทวดาก็อยากที่จะ เขาเรียกว่าหนุนดวงหนุนนำหรือว่าคอยอยู่ข้างหลังคอยอยู่เคียงข้างผู้นั้นอย่างแน่นอนคือเป็นเหมือนเป็นที่รักของนางฟ้าเทวดาประมาณนี้เลยนะคะอ่ะเรามาดูเพิ่มเติมอ่ะเห็นไหมอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะคือเนี่ยคุณเห็นด้านหลังไหมเหมือนพระอินทร์ อยู่ด้านหลังเลยนะคะเนี่ยผู้ใหญ่คอยเมตตาคอยสนับสนุนหรือเราเข้าหาผู้ใหญ่ช่วงนี้จะค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็นแบบขอความช่วยเหลือเอ่อหรือขอกำลังใจขอการปรึกษาต่างๆดีหมดเลยหรือเราอาจจะเป็นผู้ใหญ่คนนั้นที่คอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือคนอื่นกิ่งฟ้าเชื่อว่าบุญกุศลก็จะหนุนนำคุณคุณให้สิ่งใดกับคนอื่นสิ่งนั้นก็จะตอบแทนคุณคุณให้สิ่งดีก็จะได้สิ่งนั้นสิ่งไม่ดีก็จะให้ได้สิ่งนั้นคือทำอย่างไรได้แบบนั้นสิ่งที่เรามอบไปให้คนอื่นมันก็จะกลับมาหาตัวเรานั่นเองอำนาจบารมีวาสนาของคุณช่วงนี้จะค่อนข้างเด่นเห็นไหมคุณหลุดพ้นจากสิ่งที่สิ่งที่มันไม่ดีคุณอาจจะมีสติมากยิ่งขึ้นคุณเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นคุณเองอาจจะเจออะไรบางอย่างที่แบบคอยหนุนนำคุณมีอำนาจมากขึ้นกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจบางคนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งก็เป็นได้นะคะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยขอเป็นคำเตือนละกันอย่าให้ใครมาหลอกลวงเราได้ง่ายก็คืออย่าไปทำอะไรให้คนมาหลอกลวงเราทุกอย่างต้องฟังหูไว้หูอย่าหูเบาแล้วก็ ทำอะไรต้องรอบคอบจะทำอะไรร่วมกับใครสัญญาอย่าให้ใครหยิบยืมตังค์อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครต้องระวังตรงจุดนี้นะคะเพราะว่า สมัยนี้มันมีทั้งคนดีคนชั่วปะปนมันมีมาทุกสมัยแหละแต่สมัยนี้อาจจะเราเห็นจากข่าวมันยิ่งน่ากลัวเนาะฉะนั้นเลยบอกว่าเอ่อต้องมีสตินะคะอย่าให้ใครมาหลอกลวงเราได้ง่ายๆนะคะโหไพ่ขึ้นดีอุปถัมภ์ค้ำชูบุญหนุนนำก็ได้นะคะมีคนคอยสนับสนุนนะคะในช่วงนี้นะคะแล้วก็ ช่วงนี้จะบอกเลยว่ามันอาจจะมีแต่ไม่ใช่ทุกคนนะบางคนบอกว่าเนี่ยบางทีขึ้นที่สูงแล้วหรือว่าบางคนตำแหน่งสูงขึ้นหรือว่ามันมีงานรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นอาจจะมีแบบมีคนมาพยายามสกัดดาวรุ่งมา มากลั่นแกล้งเราอย่างที่กิ่งฟ้าบอกถ้าเราขึ้นมาด้วยความสามารถเรามีความสามารถไม่ต้องไปกลัวคนเหล่านี้พวกนี้เป็นเหมือนกับว่าเป็นมารผจญที่ทำให้เราเองเหมือนต้องผ่านบททดสอบตรงนั้นแต่กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณผ่านได้แน่นอนเขาทำอะไรคุณไม่ได้หรอกถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันแบบบางคนอาจจะเจอบททดสอบอยู่บ้างแต่เดี๋ยวมันก็จะผ่านพ้นไปเองเพราะว่าไพ่ขึ้นอยู่รอดปลอดภัยคุณจะผ่านพ้นไปอย่างปลอดภัยผ่านพ้นไปอย่างสวยงามแน่นอนนะคะไพ่ขึ้นทำดำเนินเห็นไหมกงจักรเหมือนแบบถ้าถ้าเปรียบเปยกับไพ่ไพ่ไพ่เนี่ยก็คือ The Wheel of Fortune ก็ได้แต่เนี่ยคือไพ่ไทยก็คือทำดำเนินนะคะเหมือนสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งดีๆเนี่ยคอยอุปถัมภ์ค้ำชูจริงๆเหมือนคำว่า guidance นะคะแล้วก็บางทีอาจจะต้องใช้ การกระทำในสิ่งที่ดีการกระทำความดีแต่กิ่งฟ้าบอกเสมอไม่ใช่ว่าเป็นคนดีจนกระทั่งเดือดร้อนนะคะต้องทุกอย่างต้องเดินทางสายกลางอะค่ะหรือเข้าใจสัจธรรมชีวิตมากยิ่งขึ้น การมองอะไรที่เป็นแง่บวกไม่ได้หมายถึงมองโลกสวยแต่มองเป็นความเป็นจริงพยายามเดินทางสายกลางแล้วคุณจะมีความสุขนะคะและกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณจะหลุดพ้นจากจากสิ่งที่เป็นปัญหาจากสติและปัญญาของคุณเองนั่นแหละจากตัวคุณเองโดยตรงเลยนะคะแล้วก็ไพ่ขึ้นค่าทาสบริวารอาจจะมีคนหนุนนำคอยช่วยเหลือคุณด้วยอีกทางหนึ่งนะคะบางคนอาจจะเจอแบบลูกน้องเจอเจ้านายที่ดีนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะเป็นได้เหมือนกันว่าอาจจะเจอแฟนเจอคนรัก เจอคนในครอบครัวที่ค่อนข้างดีนะคะอวยพรให้อวยชัยให้พรเนี่ยเห็นไหมคืออะไรบางอย่างที่มันแบบสิ่งดีๆเนี่ยกำลังจะประทานพรเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรสิ่งดีๆให้กับตัวเราถ้าเรากระทำในสิ่งที่ดีจริงๆนะคะแต่บางสิ่งบางอย่างนะบางทีบางครั้งเราอาจจะไม่ถูกใจทุกคนหรือว่าเราอาจจะแบบเอ่อไปทำสิ่งใดแล้วคนก็ไม่ถูกใจเราทุกคนเป็นเรื่องปกติค่ะไม่มีใครรักเราทุกคนแล้วก็เราเองก็ไม่ได้บอกว่ารักทุกคนด้วยเช่นเดียวกันมันอาจจะมีบ้างที่ปรับปนแต่กิ่งฟ้าอยากจะบอกว่าบางสิ่งบางอย่างถ้าเราไม่สามารถควบคุมมันได้ต้องปล่อยมันให้ได้มันพูดง่ายทำยากนะปล่อยวางแต่ต้องปล่อยนะคะในบางเรื่องที่ไม่สามารถควบคุมได้เพราะว่าไพ่ขึ้นการปิดหูปิดตาในบางเรื่องที่มันไม่จำเป็นต้องแคร์ไม่ต้องไปสนใจเสียงนกเสียงกาถ้าเรามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นมีเป้าหมายที่ชัดเจนให้ไปต่อเลยนะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นในลักษณะคำว่าฤกษ์งามยามดีลงหลักปักฐานมีความมั่นคงกำลังจะเจอสิ่งที่ดีมากยิ่งขึ้นโอ้พูดยังไม่ทันขาดคำไพ่ขึ้นปกปักรักษาเห็นไหมดวงชะตาของคุณคลิปนี้พลังงานดีมากเหมือนเป็นพลังงานที่ตลบอบอวลไปด้วยแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งดีๆพลังงานด้านดีๆตัวเราเองเป็นที่พึ่งแห่งตนด้วยในเวลาเดียวกันเห็นไหมมีคนแบบคอยสนับสนุนคอยเมตตานะคะให้กับคุณนะคะดีมากๆแล้วอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะคะแล้วก็ไพ่ก็บอกอีกว่าช่วงนี้ต้องใช้ความคิดใช้ความอ่านใช้สติของคุณให้เยอะขึ้นนิดหนึ่งนะคะแต่ถ้าคุณมีสติทำอะไรต่างๆดีแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นการฟื้นฟูการทำให้คุณเองเจออะไรที่มันดีมากยิ่งขึ้นเจออะไรที่มันเหมือนกับว่าดีจากเดิมอะค่ะเหมือนดวงพลิกฟื้นจากร้ายกลับกลายเป็นดีฟ้าหลังฝนกำลังจะสดใสและสวยงามสำหรับตัวคุณฟ้าตอนนี้กำลังแบบสว่างรุ่งโรจน์มากๆคุณมีบริวารคอยสนับสนุนคอยเมตตาดีมากๆเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะบางท่านอาจจะต้องกลับไปทำอะไรแนวลักษณะเดิมหรืออาจจะเจออะไรบางอย่างเดิมๆเก่าๆกลับขึ้นมาหรือให้กลับมาแก้ไขอีกรอบหนึ่งก็เป็นได้นะคะและไพ่ขึ้นความรุ่งโรจน์นะคะความสว่างสดใสแต่อย่าใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิตโดยเด็ดขาดนะกิ่งฟ้าเตือนแล้วเรื่องความคิดเรื่องอารมณ์กองสำหรับคลิปนี้หรือกองนี้เนี่ยต้องระวังเท่านั้นเองนะคะแต่กิ่งฟ้าจะบอกว่าถ้าสมมติใครอยากจะมีความรักช่วงนี้น่าจะมาในรูปแบบความเป็นเพื่อนแล้วค่อยๆพัฒนากันไปนะคะแล้วไพ่ขึ้นสะพานบุญการที่อาจจะมีอะไรบางอย่างที่คอยเชื่อมโยงหรือความแบบเหมือนจิตวิญญาณเชื่อมโยงกับอะไรหรือคุณเองอาจจะแปลว่าเข้าใจสัจธรรมเข้าใจทุกอย่างมากยิ่งขึ้นหรือว่าได้รับการสนับสนุนที่ดีนะคะแล้วหลวงปู่ทวดขึ้นมามีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ คุณเองอาจจะแบบได้พบอะไรที่มันเป็นความมงคลหรือคนที่ดีๆ คอยแบบให้คำแนะนำแนะแนวหรือพบเจอในสิ่งที่ดีมากในช่วงนี้นะคะ ใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้สำหรับคลิปนี้นะคะ คือไพ่ขึ้นสวรรค์สรรสร้าง เป็นหอยสังขึ้นมาคือความมงคล บางคนอาจจะมีร่วมงานมงคลงานบุญ ใบโพขึ้นมาเป็นใบโพสีทองด้วยคือความสดใสในชีวิตของคุณกำลังจะบังเกิดขึ้นกับคุณ ฉะนั้นคุณกำลังจะหลุดพ้นจากสิ่งที่มันชั่วร้าย ไปเจอสิ่งที่ดี ไปเจอความมงคล แล้วก็เจออะไรบางอย่างที่เรียกว่าทำให้คุณเองแบบมีดวงตาเห็นธรรมมากยิ่งขึ้นในด้านต่างๆ หรือเขาเรียกว่าเติบโต ความคิดเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นก็เป็นได้ ฉะนั้นก็ขอให้คุณหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดี พบเจอสิ่งดีๆในเร็ววันนี้นะคะ มีความสุขกันทุกทุกทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ส่งต่อพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นด้วย ไม่ใช่ว่ารับอย่างเดียวไม่เคยส่งต่อพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นเลยไม่ได้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านมากๆ ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ เป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากนะคะ ที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะ หรือเพียงกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้ วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ